ว้า
ตัวนี้บอกเลยว่าใหญ่สุดในตลาดที่หาได้แล้วนี่
วใหญ่มาก อืม
งาน ดี ไอ วายผสมกับเลโก้
เป็นงาน โอ้ว้าว
แล้วก็เป็นรถลากด้วยเล่นได้จริง
ไหนดูซิ ใหญ่ขนาดไหน
นี่ นี่เทียบกับกระป๋อง
เทียบกับกระป๋องโค้กโอ้โหกระป๋องเล็กเลย
กระป๋องโคกิวหรือไปเลยเพราะว่ามันยาวถึงเจ็ดสิบเซนนะจะบอกให้
ยาวเจ็ดสิบเซน แล้วก็ในเซ็ตอืม
ในหนึ่งเซตให้ตามนี้เลย
มีเทรลเลอร์หนึ่งคัน คันใหญ่เนาะสองชั้นแล้วก็มีรถเก๋งอีกสามคั
ใช่ แล้วมีรถเก๋งให้สาม ใช่เล่นได้จริงไหมเล่นได้จริงไหม
น ไหนลองเอารถขึ้นมาสิ
เนี่ยเอาลองเอารถขึ้นซิพี่แม็ก
ขึ้นยังไง
นี่เอารถขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
ปรึ๊บ
ปึ๊บแล้วปิด
ใช่
อุ้ย
ได้ไหม
ปิดได้
ปิดท้ายได้โอ้
ปิดได้แล้วถอดไอ้นี่ได้ไหมถอดพ่วง
ถอดได้
ถอดพ่วงได้ด้วยอ๋อคือทำได้ทุกอย่างเลยตามจริงนี่มีเสียงมีไฟนะ
นี่ อืม อืม
อ่าแล้วแล้วก็ถอดประกอบได้ตามนู้นเลย
เป็นงาน ดี ไอ วายด้วยอะเนาะ
ใช่นะแล้วก็จะบอกว่ามันสามารถเข็นและมีเสียงแรงเฉื่อยได้ด้วย
อืม ชุบ
ว้า
อื
อย่างนี้เลย
ม น่าเล่นสุดๆเนาะ
นี่ จะบอกว่าสุดๆแล้วตัวเนี้ยเป็นงานแบบสุดๆแล้วอะ
ใครชอบจัดไปค่ะ